มาเลย
อันนี้ก็น่าจะสูงประมาณสัก10 เมตรจากพื้นล่างนะครับนี่ครับ
มาเลย
ลีลาพี่เขาสุดยอดมาก ไม่มีเสียวไม่มีสั่นนะครับมีแต่สั้นเอาไม่ใช่ครับ นี่ครับกรีดใหญ่เลยครับ นี่ครับ
เซตสองมาเลยครับผลไม้
ไงบ้างครับ
แล้วก็เป็นเซตครับ แล้วก็
มีทั้งหมด6ฐานนะครับผม
มี 6ฐานใช่ไหมครับ
ฐานหนึ่งก็จะมีหนึ่งเซตผลไม้ครับ
อันนี้มีผลไม้ อ๋อนี่คือไทยอะไร
แล้วแต่ฤดูกาลถ้าหน้าทุเรียนก็จะมีทุเรียนเดือนหน้านี้จะมีทุเรียนแล้ว
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อก็เสิร์ฟให้กินเรียกความสดชื่นเวลาเล่นมาเหนื่อย
น่าจะมีทุ ใช่ครับ มาแล้วครับ
เรามาดูความอร่อยของน้องแต่ละคนที่กินกัน
รู้สึกว่าม่วงเป็นที่ฮิตมากเลยนะครับ
นี่ครับโอ้โหนี่กินแตงโมอยู่ นี่ครับกำลังลองนี่ครับนี่ครับมะม่วงครับ
แบบนี้นะครับ นั่นนู้นได้เลยครับ
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับพี่
โอเคมา
นี่ครับ สดชื่นเลยใช่ไหมครับ
ไหนรูปด้วย
อันนี้สูงจากพื้นประมาณครับ
โอเคมา
10 เมตรได้ครับ
น้ำครับผมน้ำ
น้ำครับ
มาต่อกันเลยครับมาต่อกันเลยครับ
น้ำครับผม
เดี๋ยวเรามาดูเขา
น้ำครับ น้ำครับผม
ดูออยกันจากฝั่งนู้นกันมาแล้วมาแล้ว
พอแล้วพี่
นี่คลิปเรามาเลยนี่ลีลาแต่ละคนจะเป็นไง
มะม่วงฮิตมาก โอเคมาพี่อ้ำเลิกกินได้แล้วมะพร้าวอ่ะ มะม่วงจะหมดแล้ว
มันไม่ถึงเหรอคะ
เอาแล้ว
อาจจะลมต้านครับ
ครับผม แต่เดี๋ยวนิดนึง
อ๋อ ดึงหน่อย
ถ้าไม่ถึงปุ๊บ เขาไม่จับสลิงนะครับเขาเลยไหลกลับ
ดูวิธีการผลิตนะครับ
ถ้าเราไป ไม่ถึงปุ๊บให้เราจับสลิงข้างหน้านะครับรีบจับสลิงเราไหลไปปุ๊บหยุด หยุดปุ๊บเราไปไม่ถึงให้จับสลิงข้างหน้านะ
เนี่ยโชว์หน่อยครับโอ้โหน่ากินมากเลย
เฮ้ย อย่างงาม
มะม่วงฮิตมากเลยโยโย
ไปไม่ถึง
โย เอาพุทธพี่มาด้วยเหลืองๆอ่ะ
นี่ผลไม้
พุทธเหลือง
เอามีดออกก่อนเอามีดออกก่อน
มะม่วงฮิตมาก
เที่ยว
ผมเพื่อนเลย
ครับ
อ๋อนี่มะม่วงแล้วโอเคโอ้โหน่ากินครับ
เดียวชอบบิ
มันยังไม่ลงอีก
โอ้โห
ไอพี่ผู้หญิงข้างหน้านะยังไม่ได้กิน
ได้แสงได้แสงเลยอะ
ฮะ เดี๋ยวลง